สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมเค้กนะคะ เป็นคัพเค้กนะคะ ก็คือนี่เลยคัพเค้กฟักทองซินนามอนนะคะ นี่หอม หอมมาก หอมแบบกลิ่นซินนามอนมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบ พวกเครื่องเทศซินนามอนอะไรเงี้ยนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมก่อนเลย อร่อยมากๆนะคะ เนื้อนิ่มมากเลยนี่ ก่อนที่จะไปทำกันนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะมาร่อนของแห้งก่อนนะคะ นั่นก็คือแป้งสาลี ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ตามด้วยของแห้งอีกอย่างหนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ผงซินนามอนค่ะ ใส่รวมกันไว้เลยค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบดฟักทองค่ะ ขั้นต่อมานะคะ เราจะทำการบดฟักทองค่ะ ฟักทองเราเอาไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยบดนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเติมนมสดลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะกลับมาที่ของแห้งของเรานะคะ ตอนนี้นะคะที่บ้านฝนตกนะคะ เพื่อนๆทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนบ้างนะคะ ตอนที่เรากำลังทำกันนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะเติมน้ำมันพืชกับไข่ไก่ลงไปในแป้ง แล้วก็ส่วนผสมของแห้งของเราเลยค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ มันก็จะได้ลักษณะเป็นก้อนๆแห้งๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเติมส่วนฟักทองบดที่เราบดไว้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่พิมพ์ค่ะ เรามาหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ ใส่ถ้วยพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบกันค่ะ อบที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ แล้วก็ลดเหลือ 180 องศาอีก 12 นาทีนะคะ